ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยมช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมา รีวิวในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับเป็นกิจกรรมตลาดความมืดโกโจนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่ลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะใครที่แบบว่ามีเพชรน้อยไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะโคตรคุ้มเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับน้องก็คือง่ายๆเลยนะครับน้องกิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็อย่าลืมละกันกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับพร้อม Booyah Pass เดือนหน้าที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับรับประกันนะครับก็คือ สุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับเป็นทางด้านของ Booyah Pass นะครับพี่ขอรีวิว Booyah Pass ก่อนละกันนะครับทุกคนก็คือสำหรับ Booyah Pass นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Booyah Pass ตัวใหม่หรือว่าเดือนถัดไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับแต่ละอันทุกคนก็ดูได้เลยนะครับกิจกรรมก็จะเป็นเกี่ยวกับสายฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ Booyah Pass ตัวใหม่หรือว่าอยากรู้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโคตรน่ารักเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นสายฟ้านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสกินระเบิดก็มีนะครับเนาะสกินปืนถาวรก็มีนะครับก็เป็นทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเป็นสายฟ้านะครับสกินปืนตัวนี้ได้ถาวรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมน่าเล่นจัดเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับก็คือแบบว่ามีท่าเต้นด้วยนะครับมีสายฟ้าด้วยนะครับทุกคนสำหรับสายฟ้าก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีท่าทางด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับเนาะพี่จะปลดให้ทุกคนแล้วก็ทำการแจกให้ทุกคนแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเดือนหน้าก็จะมีการแจกอีกแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซูเปอร์ไซนะครับก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตลาดความมืดนะครับทุกคนกิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพราะว่าจะมีของมาวางขายนะครับและอาจจะมีซุดโกโจนะครับเนาะเอามาวางขายด้วยนะครับทุกคนตอนนี้มันยังล็อกไว้อยู่นะครับเนาะยังไม่สามารถดูได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ได้ 71% นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า วางขายนะครับเนาะก็คือมีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับก็สามารถซื้อของได้เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของ skin รถเฟอร์รารี่นะครับกองปืนนะครับ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและทุกคนดูนะครับเนาะก็คือแค่ 57 เพชรเองนะครับเนาะไม่ต้องเสียเพชรเยอะด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่าเสียเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันก็ได้ของดีๆกลับบ้านแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆ คนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100%นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับก็เตรียมตัวนะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของท่าทางนะครับมาวางขายด้วยนะครับทุกคนก็เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าแต่ละท่าทางนะครับเนาะทุกคนดูได้เลยนะครับจาก 499 นะครับเนาะหรือว่า 699 นะครับเหลือแค่ 200 หรือว่า 144 นะครับเพราะว่าพี่ได้ 71%นะครับที่จริงมันลดสูงสุดถึง 90%เลยนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าคนไหนได้ 90%นะครับมันจะเหลือไม่กี่เพชรเองนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ถึง 20 เพชรด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็ เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 1000%นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรม9เพชรนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคนแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแต่พี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมทุกอย่างในร้าน9เพชรนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย